ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดชลบุรี เป็นองค์กรในการส่งเสริม พัฒนา และสนับสนุนเกษตรกร ด้านการบริหารจัดการศัตรูพืช มีผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ด้านงบประมาณ ศทอชลบุรี ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น สามจุดหนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สองจุดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามแปด ผลการดำเนินงานภายใต้แผนงานกรมส่งเสริมการเกษตร จำนวน หก โครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอารักขาพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ดำเนินการพัฒนาแปลงต้นแบบการสำรวจและติดตามสถานการณ์เพื่อเฝ้าระวังศัตรูพืชในแปลงมันสำปะหลัง พบการระบาดของไรแดงในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม และพบด้วงเต่าสตีโทรัสเข้าควบคุมไรแดงจำนวนมาก นอกจากนี้สำรวจพบโรคใบด่างมันสำปะหลังจำนวนสองต้น และได้ทำลายพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมผลิตปัจจัยควบคุมศัตรูพืช และสนับสนุนให้กับพื้นที่เกิดการระบาดรุนแรง และศัตรูพืชอุบัติใหม่ สนับสนุนจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืชจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยแปด กิโลกรัม สนับสนุนแมลงศัตรูธรรมชาติจำนวนกว่า แปดแสน ตัว สนับสนุนแตนเบียนอะซิโคเดสและแตนเบียนเตตะสตีคัสจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น มัมมี่ สนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ให้แก่เกษตรกรจำนวน หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ขวด สอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาต้นแบบเกษตรอัจฉริยะ ดำเนินการพัฒนาแปลงต้นแบบระบบติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในแปลงมังคุด ภาพรวมพบปัญหาศัตรูพืชดังนี้ ระยะแตกใบอ่อน พบเพลี้ยไฟ หนอนกินใบมังคุด หนอนชอนใบ และด้วงแทะใบ ระดับเล็กน้อย ระยะใบเพสลาด พบโรคใบจุด ระดับปานกลาง ระยะออกดอกถึงติดผลเล็ก พบเพลี้ยไฟ ระดับปานกลาง ระยะติดผลถึงเก็บเกี่ยว พบเพลี้ยไฟ อาการเนื้อแก้ว อาการเปลือกแตกยางไหล และกระรอก ระดับเล็กน้อย และพบศัตรูธรรมชาติ ได้แก่แมลงช้างปีกใส และแมงมุม สาม โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ จำนวน สี่ ไตรมาส รวม สิบเก้า ครั้ง โดยให้บริการคลินิกอารักขาพืช เพื่อให้คำแนะนำด้านการจัดการศัตรูพืช พร้อมทั้งสนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืช แก่เกษตรกรในพื้นที่ จำนวนกว่า แปดร้อย ราย โครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการทั้งหมด ห้า กิจกรรม หนึ่ง การอบรมถ่ายทอดความรู้ หลักสูตรการบริหารจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน โดยกิจกรรมประกอบด้วย การฝึกวินิจฉัยศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติ และการฝึกผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา สอง กิจกรรมสนับสนุนศัตรูธรรมชาติ โดยสนับสนุนศัตรูธรรมชาติตามความต้องการของผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบสาม ชนิด สาม กิจกรรมการคัดเลือกเกษตรกรต้นแบบด้านการบริหารจัดการศัตรูพืช สี่ กิจกรรมการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานโครงการ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมชมผลการดำเนินงานโครงการเกษตรรวมใจ ห้า กิจกรรมสนับสนุนการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ ดำเนินการติดตามและให้คำแนะนำผู้เข้าร่วมโครงการ และพัฒนาแปลงเกษตรผสมผสานให้เป็นจุดเรียนรู้แก่ผู้สนใจ สี่ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานและการให้บริการของสจช สนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ขยายให้แก่สจช จำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ขวด สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืชในพื้นที่พบการระบาดของศัตรูพืชจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ กิจกรรมพัฒนาศูนย์เครือข่าย ทำการศึกษาเรื่องการเปรียบเทียบการใช้แหนแดงกับปุ๋ยอินทรีย์ชนิดต่างๆ ต่อการเจริญเติบโตของหอมแบ่ง จากการทดลองพบว่ามูลสุกรทำให้หอมแบ่งมีความสูง จำนวนใบ และน้ำหนักสดต่อกอมากที่สุด กิจกรรมเสริมสร้างความรู้และทักษะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่อารักขาพืช ให้เป็นหมอพืชระดับพื้นที่ภาคตะวันออก มีเป้าหมายจำนวน สามสิบเจ็ด ราย ดำเนินการจัดจำนวน สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom มีเข้าร่วมจำนวน สามสิบแปด ราย ครั้งที่ สอง ในรูปแบบออนไซต์ มีผู้เข้าร่วมจำนวน สี่สิบ ราย เปิดคลินิกเคลื่อนที่จำนวน สอง ครั้ง ณ จังหวัดระยองและจังหวัดปราจีนบุรี เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในการดำเนินการหมอพืช โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงจำนวน ห้า จังหวัด ห้า โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ กิจกรรมส่งเสริมการใช้เชื้อจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูข้าว สนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ขวด และติดตามให้คำแนะนำพร้อมตรวจสอบคุณภาพของเชื้อจุลินทรีย์ที่เกษตรกรผลิตขยาย หก โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตชีวภัณฑ์อย่างง่ายสำหรับเกษตรกร ดำเนินการในพื้นที่ เก้า จังหวัด โดยถ่ายทอดการผลิตขยายชีวภัณฑ์จำนวน สาม ชนิด ได้แก่ เชื้อ บี เอส เมตาไลเซียม และมวลพิฆาต โดยร่วมจัดเวทีวิเคราะห์ประเมินผลการยอมรับเทคโนโลยีการผลิตชีวภัณฑ์อย่างง่าย ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดจำนวน แปด ครั้งและติดตามให้คำแนะนำในการผลิตขยายวิธีการใช้ชีวภัณฑ์จำนวน เก้า ครั้ง ผลการดำเนินงานตามบทบาทภารกิจของศูนย์ หนึ่ง เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการวินิจฉัยศัตรูพืช และการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้ได้รับการถ่ายทอดมากกว่า สองพัน ราย สอง จัดนิทรรศการให้ความรู้จำนวน สิบห้า ครั้ง สาม ให้บริการสำรวจและวินิจฉัยศัตรูพืชนอกสถานที่จำนวน ห้าสิบเก้า ครั้ง และให้บริการคลินิกพืชจำนวนกว่า สี่ร้อย ราย สี่ จัดทำข่าวพยากรณ์และเตือนการระบาดศัตรูพืชจำนวน ยี่สิบสาม เรื่อง ห้า ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจำนวน สาม ครั้ง สี่สิบแปด ราย หก รับฝึกสหกิจศึกษาจำนวน หนึ่ง สถาบัน เจ็ด ผลิตและเผยแพร่สื่อถ่ายทอดความรู้ผ่าน เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ จำนวน สิบ เรื่อง แปด จัดรายการวิทยุผ่าน สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง ครั้ง และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดชลบุรี พบกันใหม่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ